นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีรังวิโส ทะเย งนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อัตตาหิ อัตตโน นาโถ ติ ติณบัดนี้ จักรับประทาน แสดงพระธรรมเทศนา ในอัตถกถา ว่าด้วยเรื่อง ตน และเป็นที่พึ่งของตน เพื่อเป็นเครื่องประคับประคอง ฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศล บุญญาราศี ของญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้ตั้งใจมาสดับรับฟัง พระธรรมเทศนา ขอญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ได้โปรด ตั้งโสตประสาท ของท่าน ให้เป็นหนึ่งภาชนะทอง รองรับรสพระธรรมเทศนา ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป วันนี้ เป็นวันพระ วันธรรมัสวนะ อันเป็นวันฟังเทศน์ ฟังธรรม การที่ญาติโยมทั้งหลาย มาฟังพระธรรมเทศนาในวันนี้ ก็เพื่อนำไป
รูปปั้นหลวงปู่ศพเหรอ
ประพฤติ ปฏิบัติ
ใครมา
ขัดเกลากิเลส
โอ้
และเพื่อแก้ไข
แสดงว่าดูหนังสือ
ข้อขัดข้องในการดำรงชีวิตของตน และเป็นการเพิ่ม เติมความรู้ เสริมสติปัญญา ประดับชีวิต ให้มีความงดงาม ชีวิตจะมีความงดงามได้ ต้อง มีเครื่องประดับกาย ทั้งภายในและภายนอก ชีวิต ที่งดงามไม่ใช่เพราะ มีเครื่องประดับกายภายนอกเท่านั้น จะต้องมีเครื่องประดับกาย ภายในด้วย นั่นก็คือ มีธรรมะ เป็นเครื่องประดับจิตใจ ชีวิตก็จะสวย ทั้งภายในและภายนอก ดังบทประพันธ์ที่ว่า คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า คนจะสวย สวยจัญญาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต ฉะนั้นในวันนี้ อาตมาภาพ จึงจะขอหยิบยกเอาพุทธศาสนสุภาษิต ที่ได้ตั้งเป็นบทอุเทศไว้ณเบื้องต้นว่า อัตตาหิ อัตตโนนาโถ ซึ่งแปลว่าตน แลเป็นที่พึ่งของตน มาเทศ ให้ญาติโยมได้สดับรับฟัง คนเรา เกิดมาบนโลกใบนี้ ย่อมต้องการ ที่พึ่งพาอาศัย ด้วยกันทั้งนั้น แรกเกิด เราพึ่งพาอาศัยคุณพ่อคุณแม่ ในการเลี้ยงดูเราจนเติบใหญ่ เมื่อถึงวัยอันควร เราก็พึ่งพาครูอาจารย์ ในการสั่งสอน วิชาให้ความรู้กับเรา เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว เราก็ต้องพึ่งพาอาศัยเพื่อนฝูง ให้การช่วยเหลือ ในกิจการต่างๆของการประกอบอาชีพของตน ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าคนเราเกิดมา ย่อมต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แต่ว่าการพึ่งพาอาศัยคนอื่นนั้น ไม่ใช่ว่า เราจะพึ่งพาอาศัยได้ทุกเรื่อง ทุกเวลา ตลอดไปนะ เพราะทุกคน ต่างมีหน้าที่ ที่จะต้องรับผิดชอบ อย่างเช่นอาตมาภาพก็มีหน้าที่มาเข้าอบรมพระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงในวันนี้ ก็ต้องสละตัดกิจนิมนต์ทั้งหมด ไม่ว่าจะงานกุศลหรืออกุศล ก็ตัดไปก่อนเพื่อมาทำหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์ เพราะว่าผู้อื่นก็มาทำหน้าที่แทนไม่ได้ ดังนิทาน สาธกที่จะหยิบยกมาเล่าให้ฟัง ในเรื่อง กระต่าย แต่คนละตัวนะไม่ใช่กระต่ายเขมร นะอันนี้เรื่องกระต่ายกับช้างเพื่อนรัก มีเจ้าหมาป่าอยู่ตัวหนึ่ง ชอบแอบจะมาจับกระต่ายกินอยู่ ประจำ เจ้ากระต่ายก็กลัวที่จะโดนเจ้าหมาป่าจับกิน มาวันหนึ่งนึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ เราก็มีช้างเป็นเพื่อน ตัวใหญ่ มีงวง มีงา สามารถช่วยกำจัดเจ้าหมาป่านี้ได้ เจ้ากระต่ายก็เลยไปหาช้างเพื่อนรัก พอไปถึงเจ้าช้างแล้วเจ้ากระต่ายก็พูดว่า เจ้าช้างเพื่อนรัก เรามีอะไรให้เจ้าช่วยหน่อย เราอยากให้เจ้าช่วยเอางวงเอางาอันใหญ่ของเจ้านั้น ไปกำจัดเจ้าหมาป่าให้เราทีเถอะ มันคอยแอบจ้องจะมาจับเรากินเป็นอาหารอยู่เรื่อยๆเลย เจ้าช้างก็ตอบเจ้ากระต่ายว่า เราไม่ว่าง เรารีบจะไปหาอาหาร ตั้งแต่เช้ามาเนี่ย เรายังไม่ได้กินอะไรเลย แล้วเจ้าช้างก็เดินหนีไปหน้าตาเฉย แบบไม่แคร์ความรู้สึกของเพื่อนกระต่ายเลย พอเจ้ากระต่ายผิดหวังจากการไปขอความช่วยเหลือ จากช้างเพื่อนรักแล้ว ก็มานั่ง เหงาหงอยคิดไปคิดมา นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะ เราก็มีขาหลังสองข้าง ที่แข็งแรงและทรงพลังอยู่นี่ เราจะไปอาศัยมันทำไมเจ้าช้าง ในเมื่ออาศัยไม่ได้ เจ้ากระต่ายก็เลยมาฝึกวิ่งฝึกกระโดดทำให้ขาหลังของตัวเองแข็งแรง ทุกๆวัน จนในท้ายที่สุด เจ้ากระต่ายก็สามารถที่จะใช้ขาหลังอันแข็งแรงและทรงพลังนั้น วิ่งหนีเจ้าหมาป่าได้ทุกครั้งที่มันจะมาจับกิน จนในท้ายที่สุดเจ้าหมาป่ายอมสิโนราบไม่กินแล้ว นี่ก็เพราะ เจ้ากระต่ายมันพึ่งตนเองในการเอาตัวรอด นะ ตามหลักธรรมทางพุทธศาสนา สอนว่าที่พึ่งอันประเสริฐที่สุด คือ พึ่งตัวเราเอง แม้คนอื่น จะ ร่ำรวยมั่งมีมากแค่ไหน หรือจะมีอำนาจยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม ช่วยเราได้ ไม่เท่ากับเรา ช่วยตัวเอง นะ ท่านอย่าคิดลึกสิ ช่วยตัวเองในการ เอาชีวิตรอดในการดำรงชีวิต หรือว่าพวกท่านไม่ได้หายใจด้วยจมูกตัวเองเหรอ หรือไปอาศัยจมูกเพื่อนข้างๆเขาหายใจไหม ไม่นะเขาไม่แบ่งปันให้นะ ฉะนั้น อาตมาภาพ นะก็จะหยิบ ยกสาธกอุปมา เรื่องใกล้ตัว นะมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งนะ ก็พระนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงเราทั้งหมดทุกท่านทุกรูปในที่นี้แหละ แรกเริ่ม ที่เรา ก้าวสู่ผ้าร่มกาสาวพัสของการบรรพชาอุปสมบท เป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา แรกเริ่มเลยถ้าเราไม่มีอุปัชฌาย์เราจะได้บวชไหม ก็ไม่ได้บวช ดังนั้นเราจึงได้พึ่งพระอุปัชฌาย์เป็นผู้บวชให้ในแรกเริ่ม เมื่อบวชแล้วท่านก็สั่งสอน กรรมฐาน บอกอนุศาสตร์ทั้ง8กรณียกิจ4อกรณียกิจ4สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำให้แก่เรา บวชแล้วเราก็พึ่งพระพี่เลี้ยง ในการที่จะช่วย แนะนำ ช่วยสอนในการนุ่งห่มจีวร แบบไหนถึงจะถูกต้องแบบไหนเป็นปริมณฑล ช่วยแนะนำสั่งสอนให้อ่านให้สวดให้ท่อง บทสวดทำวัดบทสวด เจริญพระพุทธมนต์บทสวดมนต์หรือบทถวายพรพระอะไรต่างๆเหล่านั้น ทั้งพระอุปัชฌาย์และพี่เลี้ยง ท่านก็ ทำหน้าที่ของท่านได้แค่แนะนำสั่งสอน ส่วน ทำยังไงเราจะ ท่องได้สวดได้ ไม่อาญาติอาโยม จะนุ่งห่มจีวรได้ทำยังไง เราก็ต้องพึ่งตัวเราเนี่ยแหละขยันหมั่นเพียร ท่องอ่านบทสวดมนต์ทั้ง7ตำนาน12ตำนาน ทั้งเรื่องการนุ่งห่มจีวร จะห่มคลุมลูกบวบก็ดีห่มดองก็ดี ล้วนแล้วเราพึ่งตัวเราทั้งนั้น พี่เลี้ยงไม่ได้มานุ่งห่มให้เราตลอดไปนะ บางทีพระพี่เลี้ยงสึกก่อนเราก็มี มรณภาพก่อนเราก็มี ถ้าจะอาศัยแต่ท่านอยู่อย่างนั้นถ้าท่านมรณะไปก่อนหรือว่าลาสิกขาไปก่อน เราก็นุ่งห่มไม่เป็น สวดมนต์ไม่ได้อายขายขี้หน้าวัดขายหน้าเจ้าอาวาส เขาไม่ได้ถามถึงตัวพระรูปเดียวนะ รวมถึงสมภารผู้เป็นเจ้าอาวาสด้วยเขาก็จะตำหนิว่าโอ้ยพระวัดนี้เจ้าอาวาสก็ขี้เกียจไม่สั่งไม่สอนให้พระลูกวัดนุ่งห่มจีวรสวดมนต์อะไรเลยนะเห็นไหม ปลาตัวเดียวแต่ว่าเน่าทั้งข้องนะ ดังบทธรรมกวีที่ว่า พึ่งคนอื่นพึ่งได้แค่ชั่วคราว ถ้าอยากพึ่งยาวๆ พึ่งตัวเราเอง ดังพรรณนามาพอสมควรแก่เวลา เทศนาปริโยสาเน ในอวสานเป็นที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้ รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสา ด้วยเดชะบารมี แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่เกิดจากการฟังพระธรรมเทศนาในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นภรวะปัจจัย อำนวยอวยพร ให้ท่านทั้งหลาย ปราศจากทุกข์ โศก โรคภัย
เอวัง
อุปัทวันตรายทั้งหลายทั้งปวง
เอวัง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 
เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง คิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโส ยะถา มณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสะ นิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง พะรัง
สำหรับ